นอนดีๆ นอนดีๆ สวัสดีค่ะแม่ โอ้ย นอนกินกอไผ่แบบสบายเฉิมเลย อาบน้ำยุคใหม่ค่ะแม่ อาบน้ำยุคใหม่ นอนอาบน้ำ เล่นดินสุดๆ ปากว่างไม่ได้ค่ะแม่ จะมาเอาหยังใส่เนื้อใส่ตัว เอ้ย สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้น้องได้นะคะ แม่จ๋า เมตตาน้องด้วยนะคะคุณแม่ ผลไม้วันละ 10 ตะกร้า เพื่อสมทบทุนค่ะแม่จ๋า เป็นต้นหญ้าปลูกนะคะแม่จ๋า ให้น้องได้นะคะ เหลืออยู่ที่ 2 ไร่กว่าๆ สองสาวค่ะแม่จ๋า เอ็นดูเพิ่มเติมได้นะคะแม่จ๋า ผลไม้ไม่หมดมาหลายวันแล้วค่ะแม่ ค่ะ อนุโม แวะเยี่ยมเยียนน้องได้นะคะแม่จ๋า เป็นตาแสบเนาะ เป็นตาม่วนแท้ เบิ่งนอนกินค่ะ